อะสะดุดความรัก สวัสดีมนุษย์ ฮัลโหล ดีต่อใจ เอ็ม mt_mew มีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ ไปจับจองกันได้ที่ LINE Store ค่ะ ทุกคนคะ เราอยู่กันใน StoneBlock สี่ ค่ะ มิว setting ระบบการฟาร์มแบบ auto มาปุ๊บ มันดีมาก นี่คือการฟาร์มของจาก monster ค่ะ เปิดประตูมิติมอนเกิดมาปุ๊บโดนฆ่า แล้วก็เป็นระบบ auto ด้วยดีมากๆเลย อันนี้เรียกว่าทดลอง เดี๋ยวเราจะไปทำจริงกันค่ะ เป็นอะไรที่ดีมากๆตรงนี้ เอ็กซ์ พี แปดร้อย เลเวลค่ะ โอ้โห อย่างดี นั่นไง เกิดมาปุ๊บแง่มหายใช่ไหม ทรัพยากรที่มิวได้อยู่ในนี้ค่ะ มิวบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากค่ะ นี่ โอ้โห เยอะไหมคะ เยอะดูสิคะ โอ้โห อย่างดี โอ้โห ดูลากเข้า โอ้โห อย่างเยอะเลยอะ สุดยอดจริงๆค่ะตรงนี้ นั่นไง เห็นไหมเลื่อนลงไปเรื่อยๆค่ะ <laughs> auto ค่ะ แบบ auto แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เราแค่ต้องยืนอยู่ใกล้ๆค่ะ แค่นั้นเอง โอ้โห ดูของดูของ ชุด netherite เพียบ ชุด diamond เพียบค่ะ โอ้โห เป็นไง สุดยอดไหม ยอดเยี่ยมมากค่ะ สิ่งนี้ เอาล่ะ ได้เวลาในการทำจริงๆจังๆแล้ว เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เราต้องแก้ไขค่ะ บางทีมอนเกิดตรงนี้ หรือว่ามันไปเกิดแถวนู้นอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ตายค่ะ หรือว่าเกิดเห็นไหมสุดนู่นเห็นไหมเขาไม่ตาย ใช่ค่ะ เราต้อง setting ระบบใหม่ให้ดีกว่าเดิม โอเคตัวเองนี่มันจะหยุดตรงนี้ก่อนค่ะ ปึ๊บปึ๊บ หยุดการทำงานก่อน จึ๊บ เรียบร้อย เกิดมายังไม่ทันทำอะไรก็ตายไปแล้ว นั่นเลยค่ะ คืออะไรที่ดีมาก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไงอะ เฮ้ย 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 มันมายังไง มันมายังไง อันนี้มายังไงอะ ไหน มืดเหรอคะ ไม่นี่ โอ้ ไม่ไม่ไม่มีทางมืดตรงนี้ เมกาท็อตก็อยู่ตรงนี้ค่ะ โอ้ มายังไง อันนี้หมิวก็ไม่แน่ใจ เอาละทุกคนคะ แปะเทป ลากไป ถ้าดูความยาวค่ะ ว่าห้องที่เราใช้ยาวประมาณเท่าไหร่เอ่ย สามสิบแปดเนาะ มิวใช้การตัดค่ะ เพื่อเคลียร์พื้นที่กว้างๆ ขนาดเก้าชั้นค่ะ โอ้โห ดูการตัดนี่สิ ดีงามพระรามเก้ามากๆค่ะ เขาน่าจะเริ่มการตัดแล้ว นั่นไง ตัดแล้วค่ะ ฟรึบ การตัดอย่างนี้มันคือการตัดเพื่อไปวางใช่ไหมคะ แต่เราไม่ได้วางค่ะ เราตัดทิ้งไปเลย มันไม่มี destroyer ค่ะ ที่ตรงนี้ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ในการตัด แกดเจ็ต เขาเอาเขาเอาออกไปอ่ะ เอ้า มีนี่ เอาตอนแรกมันไม่มี เอ้า เพิ่งเห็นว่ามี เออ ไม่เป็นไรค่ะ หรือว่าเพิ่งเอาเข้ามาอยู่ก็ไม่แน่ใจค่ะยังไงเรียบเออ เรียบร้อยค่ะ นี่ ฮ่าฮ่า ห้องกว้างมาก อยากจะวางลิฟต์เนาะ ลิฟต์แบบขึ้นลงอะไรอย่างงี้ค่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวางแผน teleport ค่ะ อืม ใหญ่พอไหมเนี่ย มันเป็นระบบค่ะที่เขาออกแบบมาว่าให้เกิดแบบมอนเกิดไกลๆกัน เพื่อที่ว่าผู้เล่นจะได้ไม่ทำระบบฆ่า auto ได้ง่ายค่ะ สี่สิบสาม ช่อง โอเค หรือว่าใช้ได้แล้ว เอฟ สาม จี ค่ะ นี่ chunk นี่คือ chunk แถวแถวกลางๆค่ะ เราก็กะแถวกลางๆ ทุกคนคะ อย่างแรกสุดมิวจะวางระบบเก็บของค่ะ มิวเลือกใช้เป็น Refine Storage ตามที่มิวให้เหตุผลไปก็คือว่าใน Refine Storage เนี่ย ถ้าอยู่ดีๆ ไอเทมที่มี tag เยอะๆถูกเก็บแล้วเขาพังใช่ไหมคะ เราก็จะได้ถอด Refine Storage ออกไปในขณะที่ทรัพยากรหลักของบ้านมิวอยู่ที่ mod ชื่อว่า Apply Energetic ค่ะ ทุกคนคะมิวจะวาง Teleporter ตรงนี้ค่ะ แล้วก็อีกอันนึง เอ่อ แถวๆนี้แล้วกันค่ะ เอ้ย ไม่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  teleporter เราวางแค่เดียวพอ จากนั้นด้านใดด้านหนึ่งมิวคลิกตรงนี้ ปึ๊บ โอเค บันทึกข้อมูลไว้ค่ะ บันทึกข้อมูลไว้ จากนั้นอันนี้มิวจะไปคลิกข้างล่างนู้นค่ะ มาแล้วค่ะ ปึ๊บ อย่างลึก โอเค ตรงนี้ค่ะ มิวก็จะวาง teleporter ไป จากนั้น Ender Shard ที่มิวเก็บข้อมูลไว้ มิวใส่ไปเลยค่ะ แล้วจากนั้นอีกอันหนึ่งมิวจะมาคลิกตรงนี้ ปึ๊บ อ่ะ แล้วมิวก็ warp นี่ไง เราก็จะมาอยู่บนนี้ได้ค่ะ จากนั้นถ้ามิววางตรงนี้ใช่ไหม แล้วมิวอยู่ตรงนี้ปุ๊บ มิวก็จะ warp มาข้างล่างนี้ได้ เอ้ย เป็นอะไรที่ดีมาก เอาละค่ะทุกคนคะ เราก็วางไปค่ะ นี่คือเครื่องฆ่า สิ่งแรกที่มิวอยากรู้คือระยะการทำงานค่ะ เพราะว่าปกติเราก็ใช้ระยะแบบกะด้วยสายตาใช่ไหม แต่รอบนี้อาจจะต้องนับระยะกันนิดหนึ่งค่ะ ยังได้อยู่นะเนี่ย แล้วถ้าตรงนี้ล่ะลูก ต้องดูค่ะว่าต้องใส่แค่ไหนระยะสิบสองค่ะ ขั้นสูงสุดของเขา ได้อยู่ โอเค แปลว่าหมิวต้องขยับเข้าไปหนึ่งช่องนั่นเอง หมิวจะมาวางตรงนี้ค่ะ ถ้าหมิวติดตั้งสองเครื่องค่ะ เราจะได้ความสูงประมาณนั้นหมิวทำให้สูงหน่อยเพราะว่าในรอบการเปิดวงของเรามันมีแก๊สค่ะ แก๊สจะบางตัวมันบินอ่ะก็เลยต้องควบคุมระยะให้สูงนิดนึง ถือว่าใช้ได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมปรับตรงนี้นะคะสำคัญมาก ห้ามเอา essence ลูกหมิวจะไม่เอา essence ค่ะ เหตุผลง่ายๆก็คือ เพื่อ looting essence คือ เอ็กซ์ พี ค่ะ ดังนั้นเราจะแลก เอ็กซ์ พี เอาไปทิ้ง เอา looting แทนลูก ใช่ เพื่อทรัพยากรค่ะ ตรงนี้นั่นเอง เครื่องฆ่า monster ขึ้นไปสองช่องแล้วก็ค่อยวาง นั่นแหละ เรียบร้อยค่ะ ทุกคนคะมิวเดินต่อสายจากระบบคอมพิวเตอร์มาค่ะ และมิวก็จะวางกล่องตรงนี้เลย แล้วก็จัดไปค่ะ ตัวดูดไอเทมค่ะ ปรับระยะกว้างที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็ Importer นำเข้าไอเทม ไปยังระบบคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ เรียกว่าระบบคอมพิวเตอร์อันที่สองแล้วกันเนาะ ไม่สองสิ อันนี้อันที่สามค่ะ ระบบคอมพิวเตอร์อันที่สามของเรา ใส่ไป speed ใส่ไป stack ค่ะ อัปเกรดไปเลย เรียบร้อยค่ะ คราวนี้ไอเทมที่ถูกดูดเข้านี้ก็จะถูกดูดเข้าตรงนั้นปุ๊บปุ๊บไปที่นู่นได้ใช่ไหมเป็นอะไรที่ดีอย่างแน่นอนค่ะมิวยังไม่ตั้งระบบการฆ่าเพราะว่ามันมีตัวหนึ่งที่มันมีไฟค่ะถ้ามิวตั้งปุ๊บมอนเกิดแน่สายสักตรงใดตรงหนึ่งตรงนี้แล้วกันมิววางกล่อง Ender Chest ใส่สีไปเป็นสีเขียวค่ะอันนี้คือกล่องเปล่ากล่องนี้คืออะไรมิวจะแยกไอเทมออกมาค่ะเพื่อเอามาใช้งานนั่นเองพวกอะไรที่เราจะแยกออกปกติมิวจะแยก gem dust ค่ะเดี๋ยวนะในกระเป๋าเอามาเป็นตัวอย่างก่อนที่มิวจะส่งออกเพราะมันเป็นปริมาณเยอะค่ะมันจะทำให้ระบบคอมพิวเตอร์เราเต็มเร็วเราจะเอานี้ไปเก็บไว้ใน drawer นั่นเองสิ่งนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งนะอีกอันไหนนะมันจะมีสองอันค่ะที่ต้องเอาออกมิวมิวมิวนึกไม่ออกว่าคืออะไรโอเคดังนั้นมิวจะใส่ฟิลเตอร์ตรงนี้ไปก่อนแล้วกันอ๋อนั่นไงนั่นไงโอเคมิวนึกออกแล้วค่ะอีกอันหนึ่งที่มิวจะเอาออกคือ dust ค่ะนี่ dust นี้ค่ะ gem dust โอ้โหอย่างเยอะนี่ใส่เข้าไปค่ะมิวก็ใส่ gem dust เข้าไปในนี้ปุ๊บนี่ไงวืบตัวเลขหายเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะเขาจะถูกส่งเข้าตัวนี้แล้วก็ไปเก็บที่ drawer ไปเก็บยังระบบคอมพิวเตอร์อันดับที่หนึ่งนั่นเองและแล้วข้างๆเขามิวก็จะวางนี่เลยค่ะ เอ็กซ์ พี Obelisk เอาไว้ดูด เอ็กซ์ พี ค่ะโอ้โหแปดร้อยเลเวลถอนออกมาก็ได้ลูกดีจริงค่ะจากนั้นมิววาง Ender Chest ตัวนี้มิวใส่สีไปเป็นสีแดงค่ะสีแดงคือนี่เลย Auto Craft Gate Pearl ค่ะด้วยระบบคอมพิวเตอร์อันดับที่หนึ่งเขาจะ auto craft มาให้ปุ๊บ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 ตามที่หมิว craft ไปหลาย episode ดังนั้นหมิวจะข้ามส่วนนี้ไปเลยนะคะและจากนั้นหมิวก็จะส่งออกมาค่ะแล้วก็อันนี้อ่ะน่าจะได้น่าจะได้หวังว่าติดตั้งพลังงานให้แก่เขาไปค่ะขอให้กาง gate ให้ได้เถอะอันนี้ render area ค่ะแล้วนี่ render area ก็จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันใช่ไหมสิ่งที่หมิวจะทำคือหมิวตับปรับเป็นอะไรคะ Fake Player Sneak Right Click Target Air โอเค Fake Player Sneak Right Click Target Air Air อ่ะเรียบร้อยค่ะแต่หมิวยังยังไม่ใส่อะไรไปเยอะหมิวจะลองใส่แค่สี่อันก่อนมันต้อง test มันต้อง test อันนี้ใส่ไปนะคะอันนี้ใส่ไปเขากาง gate ได้ตัวนี้เอ่อ ignore ค่ะโอ้โหมาแล้วลบเอ้ยลบจ้าโอ้ยมิวโอ้ยมิวลืมวางข้างบนทำไมเครื่องฆ่าไม่ฆ่าตัวเองเฮ้ยเขาบินสูงไปเหรอโอ้พอทำห้องให้มันบินมากมันก็บินสูงค่ะนายลงมาอีกนิดนึงลงมาอีกนิดนึงเอ๊ะอ่าโอเคค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้คือเขาเกิดมาปุ๊บเขาเห็นเราค่ะเขาก็เลยพุ่งขึ้นเลยไงตาม step ghast ค่ะใช่แต่ตอนนี้เขาไม่เห็นเราแล้วเขาก็น่าจะไม่มีปัญหาเกิดมาค่ะเฮ้ยทำไมตัวนั้นโอ้ตัวนั้นหมิวลืมวางฝั่งนู้นหมิวลืมวางใช่หมิวยังวางเครื่องฆ่าไม่ครบด้านนู้น เดือดร้อนเราแล้วแหละ โอ้ my god เดือดร้อนเราเลยค่ะ อย่างนี้มิวลืมวางฝั่งด้านนู้น นี่แหละค่ะ ที่มันต้อง test ก่อน โอเค เอาออกก่อนลูกควรอยู่สูงด้วยนะ ต้องห้องสูงค่ะ เพราะว่าบางทีแก๊สถ้ามันแคบไปมันจะไม่เกิด ตัวเอง มาแล้วมาแล้ววิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาปุ๊บเข้าระยะ เขาก็จะโดนเชือดค่ะ โอ้โห ดูดูดูเขาทำ ดูดีไม่ยอมลงเลยค่ะ แล้วว่าอยู่ทำไมถึงรอดได้ ปกติระบบฆ่าจะไวมากค่ะ เขารอดได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราลืมติดตั้งตรงนั้นยังไงล่ะ หนูมาตั้งข้างๆกันแถวนี้เลยแล้วกัน เนี่ยเนี่ยมันไม่ยอมลงอ่ะ เขาไม่เห็นเราด้วยค่ะ แล้วแล้วแล้วเราไม่มีอาวุธโจมตีไกลเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้โห ต่างคนต่างโจมตีกันไม่ได้ สี่สิบเก้าวิจะล้มเหลวค่ะ เดี๋ยวนะมิวมีโบไหมเนี่ย มี เอ่อ crossbow ค่ะ ต่างคนต่างไม่มีอาวุธตีไกล โอ้ อะไรอะ หยิบมามั่วๆค่ะ โอ้ โอ้โห หยิบมามั่วๆ โอ้โห เฮ้ยหน้าไม้นี่มันน่ากลัวนะเนี่ย นี่ค่ะ ตีออร่า โอ้โห อะไรอ่ะ เออ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุ๊บ เราต้องเข้าไปอยู่ในระยะ safe zone ของเราค่ะ โอ้ยอย่างที่เห็นคืออะไรเอ่ย ระยะการดูดไม่ถึงเหรอลูก อ๋อ เหมือนระยะการดูดเจ้าสิ่งนี้ไม่ถึงค่ะ ไม่เป็นไร เราก็ อี เอ็กซ์ พี ถ้าเราต้องการ เอ็กซ์ พี ใช่ไหม เราก็วางเพิ่มค่ะ เขาชื่อ เอ็กซ์ พี Obelisk คราฟง่ายค่ะ มากๆเลย นี่ แค่คราฟก็ได้แล้ว จึ๊บ จึ๊บ คราฟต่อ นี่ เรียบร้อย มิวจะไปวางด้านไหนดีนะ ตรงนี้แล้วกันค่ะ ด้านหลังเขาเลย ใช่ ดูดถึงแน่นอนค่ะ Ender Chest ระบบ auto craft ใช่ไหมคะ สิ่งที่หมิวทำคือหมิวก็นี่ค่ะ นั่งทำสูตร craft ไปในนี้ นี่ไง สูตร craft ค่ะ ใส่สูตร craft ลงไปปุ๊บ แล้วหมิวก็บังคับส่งออกค่ะ Ender Chest หมิววางไว้แถวไหนนะ หมิวก็ลืมเหมือนกัน อ๋อ นี่ไง ตรงนี้เลยค่ะ มีสองสี สีเขียวกับสีแดง สีแดงตัวนี้ค่ะ หมิวใส่ไปตรงนี้เป็น Export Bus ก็คือเอาไอเทมออกจากระบบคอมพิวเตอร์ที่หนึ่งใส่ไปในกล่องนี้ค่ะ ก็จะเป็น gate pearl สีม่วง แล้วจากนั้นตัวนี้ค่ะ เป็นสีม่วง เอ้ย เป็นสี เป็นสีเขียว ก็คือดูดไอเทมค่ะ ที่หมิวต้องการส่งเข้าใช่ไหม อย่างเช่นพวก dust พวกอะไรอย่างนี้ค่ะ เขาก็จะลิงก์กัน Ender Chest มีในกล่องหนึ่ง อีกกล่องหนึ่งก็จะมีด้วยกันใช่ไหมคะ เขาก็จะถูกส่งเข้ามาในนี้ค่ะ พอถูกส่งเข้ามาเขาก็จะถูกดูดค่ะ ไปปุ๊บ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 เข้ากล่องนี้ พอเข้าในกล่องนี้เสร็จ เขาก็จะถูกส่งเข้ามานี่ แล้วก็เข้าสู่ Storage Controller ค่ะ พอเข้าสู่ Storage Controller เขาก็จะมาถูกเก็บไว้ในนี้ค่ะ นั่นเอง ก็เป็นที่เก็บพวก dust ค่ะ นี่เลย dust ที่เรามีตรงนี้นั่นเอง แล้วก็ arcane ตรงนั้นค่ะ arcane sand ก็อยู่ตรงนั้น นี่ เป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็อันนี้ของรอบก่อนใช่ไหมเราปิดระบบไปแล้วค่ะ เพราะว่ามันฟาร์มด้วย portal ดีกว่าเยอะ เป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะ เอาล่ะ น่าจะได้แล้วมั้ง ลืมอะไรหรือเปล่า มิวเหมือนจะลืมอะไรบางอย่าง แต่มิวไม่แน่ใจอะค่ะ ทุกคนคะ ตรงนี้นิดหนึ่งค่ะ เราจะต้องวางปุ๊บปุ๊บ ดูด item ออกด้วย แล้วมิวจะวาง Ender Chest ตรงนี้ แล้วมิวจะติดตั้งสีเขียวค่ะ เพราะว่าในเครื่องนี้ค่ะ มันจะมีแบบเวลาที่เขาสั่งฆ่ามอนใช่ไหมมันจะได้ของที่ drop จากมอนอยู่ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ได้น้อย ในขณะที่ถ้ารางวัลในการเคลียร์ wave สำเร็จอะมันได้เยอะกว่า ก็เป็นไง หายค่ะ แปลว่าอะไรเขาก็จะถูกส่งไปยัง drawer แล้วก็เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่หนึ่งค่ะ เป็นอะไรที่ดีแน่นอน ฮ่าฮ่านั่นคือสิ่งที่เราเล็งไว้ยังไงล่ะ ก็ว่าอยู่นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ตั้งใจ จึ๊บจึ๊บจึ๊บของในนี้จะได้อยู่นะ แต่คือไม่เยอะ แต่ว่าหมิวก็ไม่อยากให้มันเต็มใช่ไหมล่ะหมิวก็เลยต้องติดตั้งเพิ่มเติมค่ะ จึ๊บว่าไปหน้าไม้อันนี้คืออะไร โอ้ Arrow Valley ขั้นสองมีหน้าล่ะ ยิงปุ๊บลูกธนูเป็นหาฝนเลยค่ะ จึ๊บโอเค คราวนี้แหละ ชุดเกราะเทพๆจากมอนหมิวได้เอามาใช้ เราก็จะแข็งแกร่งขึ้นค่ะ จึ๊บจึ๊บอ่ะเรียบร้อยแล้วแหละตัวเอง นี่ เฮ้เฮ้แน่ถ้าอยากจะปิดมันก็ได้นะ จึ๊บจึ๊บไม่เห็นสายใช่ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน นี่เลยค่ะ งามๆเล็งดีๆ ปิดนั่นแหละเรียบร้อยอ่ะแล้วหมิววางปุ่มกดค่ะ ทำงานเมื่อมีการสับ โอเค ตั้งเป็น high ค่ะตรงนี้ ทำงานเมื่อมีการสับ ใช่ เราก็สับไปค่ะ เราก็สับไปจากนั้น ปรับส่งไอเทมบอกค่ะจึ๊บเรื่องนี้เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะเสีย gate world gate gate ฟรีด้วยนะคะ เหตุผลง่ายเพราะว่าเวลาที่เขามี gate ตั้งอยู่ด้านบนน่ะใช่ไหม gate สองสามสี่จะเปิดต่อไม่ได้ค่ะแปลว่าอะไรแปลว่า gate ข้างบนมันต้องหายไปก่อนถึงจะเปิด gate ใหม่ได้นั่นเอง มันเป็นอะไรที่ดีมาก เมื่อเคลียร์ wave เสร็จอะไรอย่างนี้ค่ะ gate หายปุ๊บก็เปิด gate ใหม่โอ้โหแน่นอนว่าถ้าอยากจะเปิดหลายวงพร้อมๆกันก็ได้ค่ะ ใช่ อยากจะเปิดกี่วงก็ได้ จริงๆนะ แต่ก็ต้องมีพื้นที่ให้เพียงพอค่ะ จากระยะที่มิวเห็น มิวคิดว่าเราน่าจะเปิดสี่วงหกวงพร้อมกันแถวๆนี้ได้ค่ะ น่าจะได้หกวงมั้ง อืม ถ้าไม่อยากให้มอนไปเกิด ที่อื่นมันไปเกิดค่ะ มันไปเกิดข้างนอก เราต้องไปปิดใช่ไหมตรงนั้น อุตส่าห์ว่าไกลแล้วนะคะ ยังจะไปเกิดข้างบนนั้นอีกเหรอลูก โอ้โห โอ้โห ต้องไปปิดทาง ไม่ปิดทางก็ต้องวางพัดลมพัดลงมา คือประมาณว่าถ้าเขามีช่องว่างค่ะ ที่อยู่แบบไกลๆอะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาก็พยายามไปเกิดไกลๆค่ะ เวลาที่หมิวเดาว่าน่าจะเป็นเรื่องของเวลาที่มอนเขายังไงอ่ะไม่มีพื้นที่ในการเกิดค่ะ น่าจะอย่างนั้นเขาก็พยายามที่จะรักษาระยะการเกิดให้ห่างๆกันน่ะ สุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นสภาพนั้นค่ะ โอ้โห ชีวิต เออ ไม่เป็นไรหรอก จิบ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 ดันวางพื้นหนา แต่ว่าหมิวว่าตั้งใจว่าจะปิดอยู่แล้วค่ะตรงนี้ ไม่อยากให้เขาเกิด พอทุกอย่างเรียบร้อยใช่ไหมคะ gate ก็จะปิด พอ gate ปิดครบ wave รางวัลเราก็จะได้เข้ามาอยู่ในนี้ค่ะ อ่าฮะ แน่นอนว่า ขอดูรางวัลหน่อยตัวเอง ปรับเป็น quality แล้วกันค่ะ อันนี้ item อ๋อ มันต้อง item อยู่แล้วสินะ หรือไม่ก็ปรับเป็น all quality ค่ะ quality ด้านล่าง นี่ นี่คือของที่เราได้มาเพิ่มค่ะ โอ้โห ดู gem สิ ยังเยอะอะเห็นไหมโอ้ นี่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  อุ้ย เพิ่ม เพิ่ม socket item อย่าอย่ามาเกิดบนหัวเราลูก มันน่ากลัว โอ้ไอตัวนี้ไงที่ที่ทำให้มันดูเยอะค่ะ อยู่นี่นั่นเอง อ๋อ โอเคตัวเอง ที่เหลือมันก็เห็นไหมคะ gem ก็ได้มาอยู่นะ โอ้โห gem แบบ unique ค่ะ gem สามารถเสริมความแข็งแกร่งให้ได้ค่ะว่าอย่างนั้น แต่ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปแล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่หมิวจะทำคืออะไรหมิวคิดว่าเราจะปรับเป็น เอ่อ ไอ ดี ค่ะ แล้วหมิวจะเลือกหาชุด diamond หรือไม่ก็ชุดระดับ netherite ที่เป็นชื่อสีทองมาดู ดูซิว่าเป็นยังไงเทพไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ เออ แล้วหมิวก็คิดอะไรได้ค่ะทุกคนค่ะ เออ เพื่อความสบายน่ะเนาะ เพื่อความสบายเราถอดแผ่นดินออกดีกว่า คือเออ ถอดแผ่นดินออกค่ะ เพื่ออะไร เนี่ยเห็นไหมมันว่างเลยพอว่างเลยแล้วยังไงคะ ของใหม่มาก็จะอยู่ในแผ่นดิสใหม่ เออ ก็ดีนะ เพราะแผ่นดิสนี้ค่ะ ที่มีอยู่หมื่น item มิวนั่งเช็คแล้ว item แบบสไตล์อาวุธค่ะ ที่มาที่มีชื่อสีทองนี้ค่ะ นี่มิวได้มาขนาดนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ เยอะใช้ได้นะเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นระดับเพชร ไม่ใช่ netherite แต่เรา up เป็น netherite ได้ ทีนี้ถ้ามิวต้องการที่จะฟาร์มต่อมิวก็แค่สับสวิตช์ใช่ไหมคะ ก็สบายแล้ว เดี๋ยวต้องไปนั่งดูชุดก่อนว่าอะไรดีค่ะ เงียบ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 ในที่ตรงนี้ค่ะ มิวไม่สามารถที่จะเคลม chunk force load ได้นะ เพราะเงื่อนไขการเปิด portal คือ ผู้เล่นต้องอยู่ใกล้ๆค่ะ ไกลเกินไป portal จะปิดตัวเอง ดังนั้นเราก็ต้องมายืน เอ เอฟ เค กันแถวนี้นั่นเองค่ะ อ่า เอ็กซ์ พี ก็ดูดได้ใช่ไหมลูก ได้ เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ร้อยเลเวล เปิดแป๊บเดียวเลเวลเป็นร้อยค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ไป ยอดเยี่ยมจริงๆซ็อกเก็ต เดี๋ยวนะมิวขอใส่ตรงนี้หน่อยค่ะมิวสงสัย อันนี้มันดูดไปไหมลูก สองอันนี้ ไม่ดูด โอเค แปลว่าไม่ไม่มีสล็อตของเขาค่ะมิวใส่ตรงนี้มิวใส่ตรงนี้ปุ๊บปุ๊บ เอาออกมาทั้งคู่ คราวนี้ก็จะมีระบบคอมพิวเตอร์ระบบที่หนึ่งสามารถเก็บ item สองชิ้นนี้ได้ค่ะ ใน drawer นั่นเอง แล้วมิวจะได้ส่งออกมา อันนั้นเป็นคอมพิวเตอร์อันที่สามใช่ไหมคะ เรามีคอมสองกับคอมหนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้คอมสองเอาไว้แผ่นดิสมาเสียบค่ะ จึ๊บเราก็จะเปิดได้หาดู gem ในนี้ได้เหมือนกัน ก็ดีเหมือนกันค่ะ โอเค ใช้ได้ เอาวางไว้ตรงนี้ หมิวตีเขา เออ ไม่เข้า โอ้โห ทีแรกไม่เข้า ทีที่สองเกือบตาย ใช่ค่ะ นี่คือความยากระดับสูง <laughs> นี่ขนาดชุดหมิว enchant protection กันสี่กันห้านะเนี่ยดูสิที่ใส่มา ก็ไม่ยืนยืนไม่ได้ ยืนไม่ได้ มันต้องลดความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ ใช่ เราต้องมานั่งดูในนี้ค่ะ ลดความเสียหายของ projectile ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ lightning damage สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ magic สิบสองเปอร์เซ็นต์อันนี้ดี อะไรอย่างเงี้ย เราต้องเลือกดูค่ะว่าเราจะเอาชุดไหน โอ้โห แต่ละตัว ลด damage และระเบิดลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ย โอ้โห ฟ้าผ่ามันจะมีเหรอคะ ฟ้าผ่านี่ยากมากนะเนี่ย ถ้าหมิวตายหมิวก็ยอมตายค่ะหมิวใช้ iron golem เป็นหนูทดลองก่อนตอนนี้ โอ้โห นั่นไง สิ่งที่เกิดขึ้น เอฟเฟกต์อะไรคะเนี่ย โอ้ในการรีเลือดบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็รีเลือดไวขึ้นเหรอ โอ้ โอเคค่ะ บางที อันนี้ instant health regen เหรอลูก มี cooldown ไหมอะ ไม่รู้ค่ะ เฮ้ย ถ้า instant health เรื่อยๆ ไม่ใช่มันจะเลือดแบบฮุบห้ามฮุบห้ามฮุบห้ามเลยเหรอ เออ น่าสนใจตัวเอง นาย เออ เออ ยังไม่ติด เออโห ทีที่สองเกือบตาย ไม่รู้สึกถึงเอฟเฟกต์อะไรเลยอะ ปรับ world tier ได้ไหมเอ้ย ปรับ world tier ลง world tier ระดับต่ำสุด เผื่อ iron golem จะตีเราไม่ตาย เออ นี่ค่ะ พอ world tier ลดลงก็เจ็บน้อยลงค่ะ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนอยู่ดีๆเลือดรี โอ้โห มันก็เจ็บนะเนี่ย <laughs> ก็เจ็บอยู่เหมือนกัน ได้รับ speed อย่างเดียวเลยค่ะ มาแต่ speed อ่ะ โอ้โห ทีที่สามเกือบตาย ไม่ไม่รู้สึกว่าดีเลยอะ นั่นแหละค่ะ ก็จะมีพวก buff ต่างๆ แผ่นหนังมังกรโอราเคน โอราเคนมิวว่าของดีนะ มิวจำได้ว่าสมัยก่อน เวลาที่เราได้แผ่นหนังมังกรเราจะถึกขึ้นค่ะ โอ้โห เออ เออ โอราเคนแรกอะไรเนี่ย ลบ speed ค่ะ แต่ถึก แต่จะลด speed ลง โอ้โห ถึกแค่ไหนดุน เหมือนโดนความเสียหายจริงยังไงไม่รู้อะ <laughs> เตียวแบบ โอ้โห โอ้โห ออร่าสีชมพู evade ค่ะ เขาบอกว่ามันจะ teleport ตอนที่เราโดนโจมตี แล้วทีนี้เราจะ immune damage เออ เออ มิวมิวว่า <laughs> เอ้ย มิวมิวมิวรู้สึกได้เลยว่า เออทำ home home เออ มิวรู้สึกได้เลยว่า เออ <laughs> <laughs> มันก็ มันมันก็หลบได้แต่มันทำให้เรา teleport เอ้าเราไม่ได้ตีนายนี่ลูกทำไมนายเจ็บปวดล่ะ เอ้า เราเราแค่สะกิดเขาธรรมดาธรรมดาเองนะคะ <laughs> โอ้โอเคโอเคแปลว่าไอ้ teleport evade นี้ไม่ดีค่ะ ตัวเองใส่คืนก่อน night vision ค่ะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว evasion level หนึ่งหมิวว่ามันอันตรายเหลือเกิน เนี่ย ตีปุ๊บแล้วอยู่ดีๆจะ cast Flaming Strike ค่ะ มีเรื่องของช็อคด้วย ช็อคทำอะไรได้หมิวไม่แน่ใจ เนี่ย Flaming Strike <laughs> โอ้ น่าสนใจ โอ้โห อันนี้ frost frost กับไอ้นั่นพื้นค่ะ นะ เอาน็อตออกก่อน เนี่ย ทุบพื้นค่ะ ทุบพื้นแล้วก็ frost frost ดีไหมลูกอะ frost ก็คือเขาก็จะหยุดหยุดนิ่งใช่ไหมเออ มันก็ดีนะคะ ทุกคนคะมิวไปเลือกเรียบร้อยค่ะ ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เลย ตัวถูกใจมีอันนี้อันเดียวค่ะ เนี่ย เกราะ netherite ลด damage projectile ลด damage lightning ลด damage magic อะแค่นั้นค่ะ แต่ที่เหลือ คือที่เหลือมันมีค่าเกราะสูงมากนะ แต่แบบอย่างเช่นค่า armor เยอะ แต่ว่า damage ที่ลดลงค่ะ เนี่ย เปอร์เซ็นต์ในการลดลงมันไม่มีอ่ะ มันหนักไปทางแบบลด damage จาก magic ค่ะ แต่ว่าลด damage กายภาพเราแทบไม่มีเลยอ่ะ ไม่อยากจะได้สักสาม op อะชุดละสาม op ไม่ได้เหรอลูกอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นอะไรที่ดีค่ะ ตอนนี้มิวลองใส่ชุดที่มิวเลือกมาแล้วค่ะทุกคนคะวิ่งไวขึ้น แต่ว่ามิวไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่มิวพูดตามตรงเลย มิวอยากจะได้ op ดีๆค่ะ op แบบ เอ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเราทำเจ้าตัวนี้มาตัวนี้มันไม่ตีเรานี่ใช่ <laughs> ลืมไปว่าเขาไม่ตีเราอะเออ นี่มีแค่ op เดียวที่ถูกใจคือส่วนหัวค่ะ ลด projectile damage lightning damage magic damage ลงเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เหลือคือไม่อะที่เหลือมันได้พวกค่า armor pure ๆ นู่น pure ๆ ในเมื่อมิวได้เกราะที่แบบไม่ไม่ใช่อ่ะอยากมิวอยากได้ดีกว่านั้นค่ะ มิวต้องการการลด damage แบบลดทุกอย่างอ่ะ ตอนนี้มิวดูเกราะของมิวแล้วค่ะ ไปทาง magic มากกว่า คือลด damage magic มากเลยนะ แต่มิวแต่ damage กายภาพแทบไม่ลดค่ะ โอ้โห ก็เลยคิดว่า เปิดประตูเพิ่มค่ะ รอบนี้มิวเปิดสี่ gate พร้อมกันค่ะ เพิ่มจำนวนประตูในการเปิดค่ะ นั่นไง เห็นปะสี่ gate หายไปหนึ่งเหลือสามค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราจะได้ทรัพยากรมา ทีนี้มิวก็จะเลือกชุดเกราะที่มิวต้องการได้ ทรัพยากรที่เราได้มา ก็เอาไป craft auto ค่ะ กลายเป็น portal ใหม่ พอเอาประตู portal gate ใหม่มาตั้งปุ๊บ ก็ฟาร์มกันเรื่อยๆ เออ เอ็กซ์ พี มันเยอะแฮะ อาจจะต้องวางที่เก็บ เอ็กซ์ พี เพิ่มอีกสองจุดค่ะ ตอนนี้เปิดสี่ประตูพร้อมกัน อื้อหือ ดีงามพระรามเก้า จนกว่าจะได้เกราะที่หมิวพอใจเราจะฟาร์มไปเรื่อยๆค่ะ